เรื่องของการแก้ปัญหาสลากราคาแพงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยพยายามกันมาตั้งแต่ยุครัฐบาลคสช.
อืม
ตอนนั้นก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จนะคะ
ฮะ
แต่ก็แก้ปัญหาไม่ได้มารัฐบาลยุคนี้ใครเป็นประธานอนุกรรมการแก้ปัญหาสลากแพงคะ
ครับ
คุณแรมโบ้อีสาน
อืม
จะจัดการได้จริงเหรอคะคุณผู้ชมคือจำได้ใช่ไหมคะว่าวันที่4มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการให้ผู้ค้าสลากรายย่อยที่เป็นผู้ค้าเสรีเนี่ยหลายแสนรายขึ้นทะเบียนต้องมีการสแกน QR code ปรากฏว่าผู้ค้าสลากรายย่อยที่เขาเป็นผู้ค้าเสรีเนี่ยเขาก็บอกไม่เห็นด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณจะทำแบบนี้คุณต้องทำแบบเสมอภาค ผู้ค้าทุกรายต้องสแกน QR code ขึ้นทะเบียนเหมือนกันหมด
อืม
นี่ค่ะต้องสแกน QR code ขึ้นทะเบียนเพื่อยืนยันว่าคุณจะไม่ขายสลากเกินใบละ80 บาทค่ะเราไปสำรวจที่แผงค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลหน้าธนาคารกรุงไทยสาขากำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรนะคะไปสอบถามผู้ค้าสลากนี่ค่ะเขาก็เหมือนกันเห็นไหม ผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่คือคำว่าผู้ซื้อเนี่ยก็คือไปซื้อจากสำนักสลาก
เออ
มาขายต่อ
ครับ
อืม
นี่ค่ะ แล้วสุดท้ายก็บอกว่าโอ้โหยุ่งยากลำบากมากเลยนะคะทั้งผู้ค้าแล้วก็ผู้ซื้อเอง อย่างคนที่ไปซื้อที่เป็นรายย่อยเนี่ยถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณจะขายสลากผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วให้ผู้ค้าแล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยไปซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังบางคนบอกว่า 1. ไม่มีสมาร์ทโฟน 2.
อืม
ถ้ามีสมาร์ทโฟนก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้อยู่ดีอ่ะ
โอ้แล้วคนที่ค้าสลากจำนวนมากนะเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ ใช่
จะใช้สมาร์ทโฟนก็อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่
ค่ะและนี่เหรอที่บอกว่าจะแก้ปัญหาแพงจะแก้ได้จริงหรือเปล่านะคะแล้วก็บอกว่าไอ้แอปพลิเคชันกับเป๋าตังเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะจะเป็นสื่อออนไลน์สื่อกลางที่ทำให้ผู้ค้ารายย่อยเนี่ยสามารถเอาสลากเนี่ยไปขายบนนั้นได้
อืม ครับ
ผู้ค้ารายย่อยบอกว่าเฮ้ยมันจะโอเคเหรอผมรับมาดิฉันรับมาเนี่ยมันก็เกินใบละ80 บาทอยู่แล้วถ้าไปขายบนเนี่ยบนแอปพลิเคชันเป๋าตังผมก็ขาดทุนสิ
อืม ครับ
อืม
ใช่ไหมคะคุณผู้ชมลองอยากให้ฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ
ทำให้แม่ค้าลำบากไปใหญ่หวยเหลือบานเลย ปกติหวยจะเหลือน้อยกว่านี้ วันนี้เลยหวยเหลือเยอะ
ก็ดูคนไม่มีมาซื้อหวยเลยเพราะมันต้องมาสแกนไง
มันไม่มีคนมาซื้อเขารำคาญกันสีเสียงตอบรับลูกค้าลูกค้าว่าไงบ้าง
ว่า
ไม่รับอะไรทั้งสิ้นลูกค้าไม่เอาเลย
ลูกค้าไม่เอาเลย
เขาบอกว่าซื้อเงินสดดีกว่าใบละ100สบายใจ เขาซื้อใบละ100สบายใจเขาไม่ต้องมายืนสแกนให้เมื่อยและอีกอย่างข้อมูลเขารั่วไหลไปหาคนอื่น เขาไม่เอาเลย
ประเด็นสำคัญคือถ้าเกิดว่าจะซื้อเนี่ยซื้อผ่านออนไลน์ต้องสแกนไงคะ
อืม
คนซื้อเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากให้ข้อมูลเขารั่วไหลอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่ปัจจุบันเนี่ยรับโทรศัพท์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ไม่หวาดไม่ไหวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไปสแกนซื้อแบบนี้แล้วเกิดข้อมูลรั่วไหลคราวนี้แหละ
ไม่รู้ว่าจะมีมิจฉาชีพเอาเบอร์เขาเนี่ยโทรเข้ามาหลอกอะไรอีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะไม่รู้จะแฝงสักกี่รายอีกนะคะ
อืม ครับ